สลา นี่ไง สุดยอดว่ะกู มาอยู่ไหน
ทำไมไม่ ทำไมไม่ฟังในไอ้นั่นวะ Spotify วะ
ได้ทำไมอะครับไอ้เหี้ย
<laughs> เอาเดี๋ยว
ก็ใช้โจ๊กอะทำไมอะครับ
ไม่ไม่
ล้อเล่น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 
ไม่ไม่ จริงนะเว้ย
ใช้ iPhone สิบ
ทำ
Pro Max แต่ใช้โจ๊กเฮ้ยเอ้าเอาเลยเหรอ
อ่าเอาใหม่ก็ได้อ่า เอาเอาเอาใหม่ดีเมื่อกี้ได้เท่ากันนะไม่มีใครเสียเปรียบนะเมื่อกี้ จิมมี่ย้อยเลิฟเอ็กแซดไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู stream อยู่ไอ้สัส stream YouTube
เป็นไร ที่ของคนดังฟังได้เอาเลย เอาเลยเอาเลย
โอ้โหเหี้ย ก็ไม่ใช่ไอ้แค่คนเมื่อวานอะ
เอาเลย ไอเต้เหรอ เอ้ย
ไม่เปลี่ยนตัวละครเดี๋ยวปะ เหี้ยดึง
เอาเลย
เป็นไงฟอร์มปะฟอร์มแอคจัดไอ้เหี้ย แต่ใช้โจ๊ก
ไอ้พอ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ลูกปีนแล้วทำไมวะ
เหี้ยกูเหี้ยดึง เป็นไงฟอร์มปะ
ทำไมพอกลับมาอะไรอะไรอะไร
แจกเล่นโดต้าวะไอ้เหี้ย เบื่อไอ้สัตว์เบื่อไอ้เป๊ก
ทำไมพอกลับมาในพันเก้าแล้วแม่งเป็นแหลกๆวะ
แรกเลยภาพมันหน่วงเฮียพันเก้ายิ่งจอหกสิบเฮิร์ตซ์ยิ่งหน่วงเลยต้องเล่นพันเจ็ดอ่ะไม่เห็นเหรอลิลิกยังได้ภาพบีบเลย
อืมกูเล่นพันเจ็ดอยู่
ขนาดจอสองร้อยสี่สิบภาพมันลื่น ไม่ได้เก่งเฮียแล้วเฮียไอ้ล้อเล่นล้อเล่นขับเก่งเก่งเก่ง แต่สู้อาเฟดไม่ได้ ก็กูชอบอาเฟดมากกว่า
เครดิตชอบเฮียดาปะ เออเออไออาเฟียนี่เก่งจริง อะไรอ่ะ
แต่เก่งสุดต้องเซรีครับ มาหนึ่ง
ไม่ใช่แล้วดิ
หนึ่งหนึ่งก็เล่าใช่ปะ
ซีซั่นสามไม่ใช่เก่งสุดเอยู ใครเถียงกู
ฮะ
ซีซั่นสามเอยูเก่งสุดใครจะเถียงกูวะ
อ๋อ เออไอ้ดูโหดสุดจริงไอ้เหี้ยแต่ก่อนนะ ตอนนี้ก็ยังโหดสัตว์ละไอ้เหี้ย เซิร์ฟเวอร์สกิลโหดสุดครับจำได้ปะจำเซิร์ฟเวอร์สกิลได้ปะ
จำได้จำได้ที่แม่ง
เฮียไม่งโคตรเท่อะแต่ก่อนอะโน้นหนึ่งไปเล่น พับจี แล้วอย่างดังเฮีย
เฮ้ย ดูดิ
เกมไม่มีคุณภาพเฮียดูก็รู้ ไม่ต้องดูดีหรอก
ดอทเอกำลังเรียกหาค่า
เอ้ยเหี้ย
ดอทเอ ดอทเอกำลังเรียกหาค่าไป
กูก็อยากเล่นนะ
อืม
แต่แม่งก็อยากขึ้นแรงไง แต่กูเนี่ยจะตกแรงแล้วไอ้เหี้ย มันเซ็งอะมันเบื่อมันเซ็งอะเข้าใจความรู้สึกปะ
ไม่อะ
อยากเล่นโดตาวะไอ้เหี้ย
เพิ่งเลิกกับแฟนทำไงดีครับ
ผัวเขาตายซะไอ้เหี้ย
อ้าว
หาใหม่ก็ได้ปะไอ้เหี้ยถ้าเลิกกันแบบเลิกกันแล้วอะ
ผม ผมพูดจริงนะเว้ย
จะฉุดรั้งทำเหี้ยอะไรอะ เขาไม่ชอบมึงแล้วมึงยังไม่ชอบเขาอีกยังบ้าเปล่า ปล่อยไปเลย
แล้วก็ใจกู
ปล่อยไปเลยเชื่อกู
เออผมไม่อยากเป็นคนบอกไอ้ครับ
เชื่อพี่อย่าอย่าแบบไปทนเลยอ่ะปล่อยปล่อยแม่งไปเถอะตายโหงไปซะไอ้สัตว์
บอกเอง
อะไรยัง
กูขอกูขอให้เราจะมึงตายอีก
เออสุดยอดมึงเนี่ยเป็นคนที่ดี
ใช่ ขอให้เราจะมึงตายนะอีเหี้ย
ใครเป็นฝ่ายบอกไอเนี่ยฝ่ายบอกเลยวะ ใครเป็นฝ่ายบอกเลยวะ
ผมผมผม
เนี่ยเออเฮียฟอร์มหนุ่มหล่อไอสัตว์ฟอร์มหนุ่มหล่อหนุ่มหล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยทำไมจอมันสั่นวะ
โอ้เฮียควยยิงทะลุขาไอสัตว์มูเมนต์เกมมันเฮียของเกมเนี้ย
ทำไมจอมันสั่นวะ
มูเมนต์แม่งขนาดยิงทะลุขาแม่งก็ยังไม่โดนนะ มูเมนต์แม่งละเอียดจัดอะ
ทำไมจอมันสั่น อะไรอะไร เฮ้ยแมวกิบี้
ไม่ได้ภาพตาบอดสีอะพี่เพิ่งมาเปลี่ยนมาเล่นอะมันดีอยู่นะเวลายิงวิงแมนอะ
ผม
แต่ก่อนพี่ไม่เล่นเลย
ผมเล่นไอ ผมก็เล่นนะ ไอราบอตี
ภาพเหลืองปะ
อืมชอบอยู่ เล่นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งละไอ้เหี้ย ที่ได้ต่อตามไอเทมเทคอะ เฮ้ย มือกูเป็นไรวะปรับ ดี พี ไอ กัน ไม่ปรับดีกว่าไอ้เหี้ย เดี๋ยวแม่งไม่ชิน
รักแรกพบ แท้จริงเป็นอย่างไร
ทำไมต้องวิ่งหนีด้วยครับ ไอ้เหี้ย
ไม่มีเหมือนใครวะตอนหนึ่งหนึ่งอะ
หืมใครวะ
อันนั้นไงโอ้ยที่พี่ลงคลิปเมื่อวานไงได้กี่จาตะโลล่ะ
อ๋อไอเฮเต้เหรอ
เฮ้ยเงียบเงียบดี ไอ้น้อง
ไอเฮ ไอเฮเต้ข้างบ้านผมไง
อ๋อ
ไอ้มาเด็ก
อะไรมาใส่สโคปทองเดี๋ยว
นี่มือกูเป็นไรวะ กูไม่โดนเลย
งั้น เหี้ยเดี๋ยวกูไปกัดกับหมาเหี้ยแมนนะ ใช่ไหมไอ้ไผ่
มาพี่ มาพี่กับมาพี่แม่ใครเก่งกันวะ ใช่หรอ ตัวใหญ่กว่าสองเซนปะ <laughs> จะดูได้วันละกูไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน จริงนะเว้ยไอ้เหี้ยทำไมกูเป็นแปลกๆวะ เป็นว่าผม เป็นว่าผมไม่ได้กินข้าวแน่เลย
同じ結末にはしない。もう大丈夫。
ไอ้ที่น้อยมันหลอกกูบอกว่าถ้าเปิดที่แล้วมัน แล้วมันจะดีขึ้น ไอ้น้อย เออใช่ อะไร
撃たれてるわ。今度は失敗しない。
กินน้อยเดี๋ยวกูกระทืบแม่งหรอก ไอ้กูกระทืบแม่งหรอกไอ้เว่นไอ้เหี้ยลัทธิวิงแมนแม่มึงอะ เฮ้ย ขอด้วยครับ เป็นไงเดี๋ยวซื้อ
ใจเย็นไอ้น้องชาย รักแรกพบ
ใครยิงได้วิงแมนเหี้ยเลย
แท้จริงเป็นอย่างไร
อะไร นี่นั่นเนี่ย
แม่ สากกระเบือไม่เอามาซื้อทำไม แทนที่จะเอาไปกินผักเก็บแล้วกู เก็บไปฟาดนู่นฟาดนี่
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยมันเหี้ยอะไรวะ
ไม่โดนสโคบยิงแล้วกูตายเลยนะไม่โดนสโคบยิงเมื่อกี้เลขกูเหลือหนึ่งไอ้สัตว์
เป็นเพราะว่าผมไม่ได้กินข้าวนี่เลยวะสมองเลยไม่ทำงานนี่อ่ะ
กูไม่ได้กิน กูไม่ได้กินข้าวกัน เอาเลย
เออเอาเลย โกงไอ้เหี้ย
เฮียป่ะเด็กเฮียป่ะ เด็กเฮียป่ะ
เล่นเหมือนไอเต้เลย
อย่า เล่นมาโคก็สู้ไม่ได้เฮียนั่นน่ะอ่อนเกินเอ้ยใจเย็น
เออใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว เล่นแรงเหรอ
เวลากูหิวข้าวแล้วกูหิวข้าวแล้วจังหวะนี้
เออกูไม่กินข้าวเฉยนะ กลับปะไอ้เหี้ย ไม่ได้กินข้าวกับดาเบอร์ไอ้เหี้ยมีสองอย่าง แล้ว setting ตามไอ้เหี้ยไอเอ็มบอทดีกว่าเพื่อจะเก่งเหมือน
ไอ้ยมันมันเปิดวิธีการ setting เดี๋ยวพี่ก็จะดูของอีมบอทนะไม่เล่นโหดดิ
เอ วี ร้อยหกอ่ะ
ร้อยหกเหรอ เดี๋ยวดูวะ โหเป็นปิ่นเลยกู
นี่เป็นไรวะ
กูเล่นหุ่นเอง มึงเล่นเลดเลยมึงจะเล่นตัวไหนก็เล่น เล่นหุ่น
เป็นบัตรฮาวเหรอไม่ใช่บัตรฮาวดิเหี้ยเขาเรียกตัวอะไรวะ เด็กแว้นอะ